ตำรวจตู้ยามหนองบัววางปืนไว้ตู้ยามขณะทำความสะอาด ถูกมือดีฉกไปพร้อมกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือ ด้านนายกอบต.ไม้รูดต้านขุดทรายแก้วประกาศใช้พรบขุดดินถมดินห้ามเด็ดขาด ขณะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตราดบอกยุบโรงเรียนเป็นขั้นเป็นตอนพร้อมรับฟังชาวบ้าน และสัมภาษณ์พิเศษนายวิชัยพวงภาคีสิริกับการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ตำรวจตู้ยามหนองบัวจังหวัดตราดถูกมือดีฉกกระเป๋าที่ภายในมีปืนพกสั้นกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือขณะทำความสะอาดรอบตู้ยามเผยก่อนหน้านี้มีชายแต่งกายครึ่งท่อนคล้ายทหารจอดรถนอนใกล้ตู้คาดเป็นผู้ก่อเหตุ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 13 พฤษภาคม 2556 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด 191 ได้รับแจ้งจากดาบตำรวจเสกสรรดวงใจเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตู้ยามหนองบัวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดว่ากระเป๋าสะพายที่ภายในบรรจุปืนพกสั้นกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือถูกขโมยไปจากตู้ยามโดยวางไว้ที่ม้าหินอ่อนหน้าตู้ยามด้านร้อยตำรวจตรีชัยยาสนั่นเมืองหัวหน้าชุดสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางไปยังตู้ยามพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ 3-4 นาย เมื่อเดินทางไปพบดาบตำรวจเสกสรรดวงใจที่แต่งตัวด้วยเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นในมือได้ถือไม้กวาดก้านมะพร้าวอยู่ดาบตำรวจเสกสรรเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตนเองได้เข้ามาถึงที่ตู้ยามประมาณ 9 นาฬิกาเมื่อเปิดตู้เสร็จแล้วได้ออกมาด้านนอกเห็นหญ้าที่ขึ้นเริ่มโตสูงขึ้นเกือบถึงเข่า ตนจึงได้นำอุปกรณ์มาทำการตัดโดยสะพายกระเป๋าส่วนตัวไว้ที่ตนเองตลอดเวลาขณะนั้นเห็นรถยนต์เก๋งรุ่นเก่ามาจอดด้านข้างตู้ห่างประมาณ 30 เมตรซึ่งตนได้เดินเข้าไปดูแล้วว่าเห็นมีชายหนึ่งคนแต่งกายสวมเสื้อยืดและกางเกงลายพรางคล้ายทหารนอนอยู่ภายในและเปิดกระจกไว้ด้วยเสร็จแล้วตนจึงได้กลับไปทำความสะอาดต่อขณะนั้นตนรู้สึกร้อนจากการทำงานเหงื่อออกมากจึงถอดกระเป๋าสะพายวางไว้ที่ม้าหินอ่อนแล้วจึงหันกลับไปทำงานต่อ กระทั่งเมื่อเกือบเสร็จแล้วได้หันกลับไปที่ม้าหินอ่อนไม่พบกระเป๋าแล้ว และได้มองไปที่รถเก๋งที่จอดอยู่ก็ไม่พบว่าจอดอยู่แล้ว จึงสอบถามชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ทราบว่ามีชายรูปร่างผอมสูง แต่งกายคล้ายทหารเดินมาแถวหน้าตู้ยาม แต่ไม่เห็นว่าหยิบอะไรไปบ้าง หลังจากเกิดเหตุดาบตำรวจเสกสรรจึงได้ประสานไปยังห้องวิทยุสื่อสารสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด เพื่อให้สกัดจับรถเก๋งค่อนข้างเก่ายี่ห้อโตโยต้าสีน้ำตาล จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ แต่ทราบว่าเป็นทะเบียนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งขณะนั้นดาบตำรวจเสกสรรได้รับการติดต่อจากตำรวจด่านท่าจอตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของทหารที่ประจำอยู่ที่จุด และจอดอยู่ที่บ้านพัก ดาบตำรวจเสกสรรจึงเดินทางไปพร้อมกับสายตรวจ เพื่อติดตามแต่เมื่อไปถึงดาบตำรวจเสกสรรบอกว่าไม่ใช่รถคันดังกล่าว จึงออกมาที่บริเวณจุดตรวจบ้านท่าจอดอีกครั้ง เมื่อพบกับตำรวจที่จุดสกัด รถคันดังกล่าวสีบรอนเงิน เหมือนรถที่จอดอยู่ใกล้กับด่านพร้อมทั้งชี้ ไปให้เจ้าหน้าที่ดูซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดาบตำรวจเสกสรรบอกสีรถผิดทำให้การติดตามเป็นไปอย่างล่าช้า
เราก็ฮะ เรามา9:30เขาก็จอดนอนแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยทั่วเนี่ยให้มันสะอาดดูดีหน่อย ทีนี้เวลาทำความสะอาดคืนปกติเราจะสะพายตลอดของปืนเราจะไม่เคยห่างตัว นี่ว่ามัน ช่วงมันจะซวยนะไม่รู้จะทำไงถูก
พี่ก็ไม่เคยว่า
ปกติเราไม่เคยห่างปืน
เราไม่ขออนุญาต
แต่นี่มันร้อนไงนะทำงานแล้วมันร้อน ก็เลยเอาวางไว้ เพราะว่าเขาเจอมันที่นู่นแล้วเขาจดชื่อไว้
ก่อนที่จะมานี่
พันจ่าอะไรเนี่ย
ก็มานอนนี่ต่อ
มันคงมันไปไม่ไหวมันก็มานอนตรงนี้ แล้วน้องครับ
พี่
เจอมันที่ไหนอะ
โอ้โหเราไม่ได้คุยมัน
ไม่พี่ชาตินะจะรู้เนี่ย
ไอ้ชาติมันรู้สังกัดไหนมันรู้เสร็จเรียบร้อยพี่ไปให้มันจดไปแล้ว
เอาไม่ได้ตาม
จดไปแล้ว
ไม่ตาม
ฮะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดประกาศต่อต้านขุดทรายแก้วในพื้นที่หลังเอกชนติดต่อขอขุด ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบอกอยู่ที่ชุมชนเอาไง เผยแม้เป็นเจ้าของที่ดินก็ขุดไม่ได้ นายสนธยากล่อมสังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าภายหลังที่มีภาคเอกชนเข้ามาติดต่อขอขุดทรายแก้วกับชาวบ้านจนเป็นข่าวออกมานั้นและมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดบางคนเข้าร่วมด้วยนั้นตนเองในฐานะผู้บริหารท้องถิ่นขอประกาศจุดยืนว่าทั้งส่วนตัวและในส่วนของทางการ ตนเองในฐานะผู้บริหารท้องถิ่นขอประกาศจุดยืนทั้งส่วนตัวและในส่วนของการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดว่าไม่เห็นด้วยในการที่จะให้ภาคเอกชนรายใดเข้ามาขุดโดยเด็ดขาดซึ่งเป็นจุดยืนที่เคยยืนยันมาตลอดตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้แล้วทั้งนี้อบต.ไม้รูดในฐานะที่เป็นผู้ดูแลกฎหมายพรบขุดดินและถมดินจะไม่ยินยอมให้มีการดำเนินการโดยเด็ดขาดโดยตนเองจะเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดเพื่อขอมติจากสภาอีกครั้ง ผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเผยยุบโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียน 60 คนระบุมีกว่า 10 แห่ง
ยุบนักเรียนเนี่ย
นายวิชัยพวงภาคีสิริผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดหรือสพป.ตราดเปิดเผยว่าตามที่นโยบายของนายพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการยุบโรงเรียนขนาดเล็กว่าถ้ามีนักเรียนน้อยนั้นทางสปพ.ตราดได้ทำการสำรวจโรงเรียนในเบื้องต้นตามเกณฑ์ที่กระทรวงได้กำหนดมาพบว่าโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนต่ำกว่า
เขา บอกว่า ทางผู้ปกครอง ทางโรงเรียนทางชุมชน
120 คนมีอยู่จำนวนมากโดยแบ่งเป็น 60 คนถึง 120 คนมีจำนวน 48 โรงเรียนจำนวน 60 คนมีจำนวน 16 โรงเรียนและในจำนวนนี้มีนักเรียนต่ำกว่า 30 คนจำนวน 4 โรงเรียนทั้งนี้ในจำนวนโรงเรียนที่ต้องยุบนั้นทางสพป.ตราดจะได้ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนและต้องรับฟังความคิดเห็นของชุมชนว่าจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นผลดีสำหรับเรื่องนี้คือจำนวนครูผู้สอนที่จะนำไปให้โรงเรียนที่ขาดแคลนก็จะทำให้ขาดแคลนครูสอนลดลงด้วยอย่างไรก็ตามผู้ปกครองที่พอมีฐานะในต่างอำเภอมักจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในตัวเมืองซึ่งก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกัน
อยู่ในโรงเรียนนี้หรอกส่งนู่นไปเรียนโรงเรียนอนุบาลตราด นะผู้ปกครองจากคลองใหญ่ส่งลูกมาเรียนที่อนุบาลตราดนี้อันนั้น 70-80 โล 90 โลก็มาเรียนได้ ก็ไม่ได้มีอยู่โรงเรียนนั้นหรอกผู้ปกครองที่มีฐานะเนี่ย เขาก็พยายามให้เด็กไปเรียนโรงเรียนที่มันใหญ่ที่มันพร้อมใช่ไหมเขาก็ส่งส่วนโรงเรียนเล็กๆเขาไม่ค่อยพร้อมบางทีเขาไม่ส่งหรอก ผู้ปกครองบางส่วนนี่ที่จำยอมนะอาจจะไปลำบากหรืออะไร ก็ ยังมีความรู้สึกว่าต้องยังอยู่ นะที่สำคัญคือผู้ปกครองกับความรู้สึก นะแล้วก็ชุมชนซึ่ง ยังมองว่าโรงเรียนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นสถาบันที่อยู่คู่ชุมชน จะยุบไปมันแลใจหายมันแลอะไรอย่างนี้เขาก็จะกลัวตรงนั้นอยู่ ซึ่งตรงนี้เราก็ระวังผมก็บอกกับผู้บริหารทุกคนในโรงเรียนขนาดเล็กว่าให้ต้องระวังความรู้สึก เพราะในเกณฑ์การยุบมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องไปสำรวจความเห็นต้องเห็นพ้องต้องกัน ถึงเข้าสู่กระบวนการยุบไม่ใช่อยู่ๆเราประกาศยุบไม่ได้มันต้องมีความเห็นจากทุกๆส่วนว่าโอเค เราถึงทำนะเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจตอนนี้ก็คือเรื่องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียนชุมชน ที่อยู่ใน รอบโรงเรียนให้เข้าใจว่ามีเหตุมีผลยังไงซึ่งถ้าเขายังไม่เข้าใจไม่ยุบเราก็ยังคงต้องปล่อยแล้วก็ใช้รูปแบบการบริหารจัดการที่เหมาะสมกับโรงเรียนเขา นะใช้วิธีการไปเรียนรวมมั่งใช้วิธีการเอาสื่อทางไกลเอาอะไรเข้าไป support เขาให้เขาจัดการเรียนการสอนได้
อันนี้คือการบริหาร
นี่แหละ นี่แหละสพทจะใช่จะทำเหมือนกันเกือบทั้งประเทศจะทำกันอย่างนี้แม้ทั้งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดก็ทำอย่างนี้ใช่อันนี้มีเกณฑ์อยู่มานานแล้วฮะเกณฑ์นี้มีมานานแล้วว่า10 กิโล ไม่เกิน10นะหรือ8เนี่ย10 บาท ต่อคนต่อวันนะถ้า15 กิโล เกิน10 กิโลแต่ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น15 บาท เห็นไหม ระยะทางส่วนใหญ่ของเราก็อยู่ในเป้าประมาณ10 บาทไปเกิน15 บาท นะเป้าเกินมันมีระยะทางบอกชัดเด็กเหล่านี้จะได้รับทุกวัน ตลอด ที่ไปยุบไปเรียนรวมอย่างเงี้ยเรามีมาตรการตรงนี้มานานแล้วแหละจริงๆเราทำกันอยู่เป็นระยะระยะอยู่ตลอด
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการ 15 พฤษภาคมนี้ แมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจร เพื่อผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม ร้านค้าปลีก สำนักงาน ครบครันด้วยสินค้าอาหารสด อาหารแห้ง เครื่องปรุง เครื่องเทศ อาหารแช่แข็ง ผักผลไม้ เบเกอรี่ เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว และอื่นๆ อีกมากมายกว่าหมื่นรายการ แมคโครสาขาตราด บนถนนสายตราดคลองใหญ่ สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดี ราคาถูก
สัมภาษณ์พิเศษ นายวิชัย พวงภาคีสิริกับการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก นโยบายการยุบโรงเรียนขนาดเล็กของนายพงเทพ เทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีคำสั่งให้แต่ละจังหวัดได้มีการสำรวจโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 120 คน ให้ควบรวมหรือยุบนั้น ขณะนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดตราดได้ทำการสำรวจจำนวนโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนน้อย ซึ่งตราดทีวีได้สัมภาษณ์นายวิชัยพวงภาคีสิริผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดตราดถึงแนวทางการดำเนินการดังต่อไปนี้
ก็เอางี้นะฮะ สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดนะฮะเรามีโรงเรียนทั้งหมด110โรงเรียน ที่เราบริหารงานอยู่นะฮะ โรงเรียนขนาดเล็กก็คือโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า120คนลงมานะ120คนลงมาขนาดนี้นะตามข้อมูลของเราณวันที่10มิถุนายนนั้นนะเรามีโรงเรียนที่นักเรียนต่ำกว่า120คนลงมา48โรงเรียน คิดแล้วก็เกือบครึ่งเหมือนกันนะ ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ถ้าโค้ดลงไปถึงโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า60คนซึ่งเป็น เล็กมากไปอีกนะฮะมีอยู่16โรงเรียน นะซึ่งขณะนี้เนี่ยทางสพฐ.ก็ได้สั่งการนะให้เราทำแผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก นะจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเราได้ทำมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาออกข่าวกันเนี่ยเราทำมาตลอดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดกันมาตลอดเราทำกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะเราเรียกโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ขนาด120ลงมาเนี่ย48โรงเรียนมาทำแผนกันว่าในแต่ละอำเภอ ในแต่ละโรงเรียนเนี่ย เราสามารถไปเรียนรวมกันได้อย่างไรบ้าง นะฮะเช่น 2-3 โรงเรียนมาเรียนโรงเรียนใกล้ๆกัน ซึ่งเราทำแผนที่ทำ school mapping สำรวจและก็ให้ผู้บริหารโรงเรียนมาประชุม ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเราได้ข้อสรุปมาพอสมควรนะฮะก็คือ ที่อำเภอเมืองตราดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีโรงเรียนหลักคือโรงเรียนวัดไซทอง นะและโรงเรียนที่จะมาร่วมเนี่ยก็คือโรงเรียนบ้านปากคลองน้ำเชี่ยวนะฮะ โดยมาหมดเลยอนุบาลถึงป.6 จะมาเรียนร่วม ยังไม่ได้ยุบนะแต่บุ๊กเด็กมาเรียนซึ่งก็ได้ทำแผนกันนะซึ่งในปีการศึกษาหน้าจะเริ่มนะ โรงเรียนวัดคีรีวิหารเป็นโรงเรียนหลักมีโรงเรียนบ้านนาเกลือ จะนำเด็กชั้นป.4 ถึงป.6 มาเรียน โรงเรียนวัดคลองขุดเป็นโรงเรียนหลักโรงเรียนวัดเนินยางจะนำเด็กชั้นอนุบาล1ถึงป.6 มาเรียนรวม นะ แล้วก็ที่อำเภอบ่อไร่ที่เราทำแผนและเขายินยอมกันเนี่ยนะเขาคุยกันระหว่างผู้บริหารโรงเรียนก็มีที่โรงเรียนบ้านคลองแอ่ง นะจะเป็นโรงเรียนหลัก แล้วก็มีโรงเรียนบ้านหนองแฟบ แล้วก็โรงเรียนบ้านตางามจะนำเด็กมาเรียนรวม นี่ ที่แหลมงอบแหลมงอบที่เราทำมานานแล้วเรียกว่าศูนย์ปัญจวิทยาคาร เป็นการรวมโรงเรียน5โรงเรียนเข้ามาที่โรงเรียนวัดบางปิดล่าง แล้วเราในการมาหลายปีแล้วนะฮะนี่ได้แก่โรงเรียนบ้านเนินดินแดงอันนี้เนินดินแดงจะมาเฉพาะภาคเรียนที่2จะเริ่มเดิมไม่มีเดิมมีวัดทองธรรมชาติบางปิดบน ตาลคู่และก็ธรรมชาติล่าง4โรงเรียนมาเรียนที่บางปิดล่าง5โรงเรียนเราเรียกว่าศูนย์ปัญจวิทยาคารเราทำแล้วหลายปีแล้ว ขณะนี้ก็ยังเรียนกันอยู่แต่ปีหน้าเนี่ยปีการศึกษาหน้าจะมีเรียนบ้านเนินดินแดงมาร่วมอีก อันนี้ไม่ปัญจละจะกลายเป็น <laughs> 6แล้วนะ6มาเรียนอันนี้อยู่ในแผนของเรานะและที่เกาะกูด จะมีโรงเรียนบ้านคลองเจ้า เป็นโรงเรียนหลักแล้วก็มีโรงเรียนบ้านอ่าวพร้าวที่อยู่ไกลปลายเกาะนะจะมาเรียน นะเฉพาะชั้นป.5 กับป.6 นักเรียนโต อันนี้อยู่ในแผนที่เราทำ นะสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กแต่ครั้งนี้ ในปีนี้เนี่ยท่านเลขาเพิ่งสั่งการเมื่อ2วันเนี่ยจากการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศให้เรากลับมาทำแผน โรงเรียนขนาดเล็กโดยโฟกัสไปที่โรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า60คนก่อน ถึงขณะนี้ผมได้แจ้งในที่ประชุมผู้บริหาร โรงเรียน เมื่อเช้าวันนี้แล้วว่า เราจะเชิญโรงเรียนที่ต่ำกว่า60เนี่ยซึ่งขณะนี้เราสำรวจมีทั้งหมด16โรงเรียน มาพูดคุยกันว่า จะบริหารจัดการอย่างไร จะมีโรงเรียนไหนมา ยุบรวมกับโรงเรียนนี้หรือจะแบ่งชั้นเรียนกันซึ่งตรงนี้อยู่ในระบบที่เราจะบริหารแผนว่าเช่นโรงเรียนนี้จะสอนเฉพาะ1ถึงป.1 ถึงป.2 หรือป.1 ถึงป.3 โรงเรียนนี้สอนป.4 ถึงป.6 แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนเนี้ยก็มาโรงเรียนนี้เรียนป.1 ป.3 ส่วนป.5 ป.6 4 5 6 ก็ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งอย่างเงี้ยจับคู่เวียนกันไปหรือลักษณะเนี้ยคือเราบริหารเพื่อใช้ทรัพยากรใช้ครูให้ ที่มีจำกัดเนี่ยให้พอนะเพราะว่าปกติครูสอนชั้นเรียนหนึ่งเนี่ยเด็กโรงเรียนเล็กๆอย่างเนี้ย 4-5 คนครู1คนแต่ที่เราก็จะเอาโรงเรียนใกล้ๆ มาเรียนอันนี้มาอีก5คนนี้มาอีก10คนนะก็เป็น10กว่าคน20คนก็ใช้ครูคนเดียวสอนในชั้นเดียวกันอย่างเงี้ยมันทำให้ครูเราไม่ขาดด้วย อันนี้คือแนวเราจะมาคุยกันอีกทีนึง นะซึ่งท่านเลขาท่านมอบหมายว่า จะต้องให้ได้ข้อมูลภายใน2สัปดาห์ ก็คือภายในวันที่สักวันที่20 21พฤษภาข้อมูลเราคงจะเสร็จแต่เราจะคุยกับโรงเรียนทั้ง16โรงเนี่ย ในเร็วๆนี้ อาจจะหลังเปิดภาคเรียนหรืออาจจะก่อน มาคุยเพื่อทำแผนนะแล้วท่านเลขาก็ฝากว่ามีโรงเรียนไหนมีแนวโน้มที่จะยุบไหม จริงๆเราก็ได้มองไว้นะเราก็มองว่าเราเคยคุยกันเอาไว้ว่าโรงเรียน ถ้านักเรียนต่ำกว่าสัก40อย่างเงี้ย ในปีนี้ อยู่ในแผนยุบ ในปีหน้านักเรียนต่ำกว่า20ในปีนี้อย่างเช่นปีหน้าเนี่ยนักเรียนโรงเรียนไหนที่ต่ำกว่า20เนี่ยอยู่ในแผนที่จะยุบ พออีกปีหนึ่งปี57นักเรียนต่ำกว่า40อยู่ในแผนที่จะยุบ เราก็ทำแผนเอาไว้ลักษณะอย่างนี้ แต่เวลาเราจะยุบโรงเรียนจริงๆมันมีกระบวนการมันมีขั้นตอนของมันคือหนึ่งผู้บริหารโรงเรียนต้องไปทำความเข้าใจ กับ ผู้ปกครองทำความเข้าใจกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ทำความเข้าใจกับชุมชน วัด เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าณขณะนี้นะเด็กเราไม่มีแล้วนะบางชั้นเรียนหายไปแล้วเช่นป.1 ไม่มีแล้วเหลือป.2 อยู่2คนป.3 มีอยู่5คนป.4 ไม่มีมีป.6 อีก7คนเงี้ยรวมแล้วไปถึง20คนอย่างเงี้ยเราจะอยู่กันยังไงอะไรไหมถ้าเราย้ายไปโรงเรียนใกล้ๆยุบแล้วไปอยู่โรงเรียนใกล้ๆดีไหมอย่างเงี้ยถ้าเขาก็เห็นชอบเราถึงจะ ทำลงไปประชามติทำบันทึกการประชุม และจึงนำเสนอคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาอนุมัติให้ยุบนะฮะเพราะนั้นเราต้องฟังเสียง เราไม่ได้ว่ายุบกันได้ง่ายๆเราต้องประกาศครั้งหนึ่ง
แล้วหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงเขากำหนดมาถ้าจะต้องยุบนี่มันจะต้องเข้าเกณฑ์
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
เกษตรกรชาวนาในโครงการปิดทองหลังพระ แนะลูกหลานชาวนารุ่นใหม่หันมาสนใจผลิตข้าวเองในพื้นที่ นายจุรีรัตน์หวนถนอมเกษตรกรหมู่ที่ 2 บ้านท่าตะเภาเกษตรกรชาวนาในโครงการปิดทองหลังพระ กล่าวถึงสถานการณ์การผลิตข้าวในพื้นที่จังหวัดตราดว่า ปัจจุบันชาวนาในพื้นที่จังหวัดตราดมีจำนวนลดลง เนื่องจากเกษตรกรชาวนาปัจจุบันล้วนมีแต่กลุ่มวัยกลางคนและกลุ่มชาวนาผู้สูงอายุ จึงเป็นที่น่าเสียใจในพื้นที่นาในจังหวัดตราดที่มีจำนวนลดลงอย่างมากในอนาคต
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่ง125 ตันเป็นข้าวสารเนี่ย จังหวัดตราดมีพื้นที่ทำนาอยู่20,000กับ36 ไร่หรือไงเนี่ย
ได้ประมาณเท่าไหร่นะ9,000 กว่าตันเนาะ
<laughs> ซึ่งมันให้คนตราดกินได้ประมาณ45 วันเองพื้นที่ทำนาของจังหวัดตราดนะครับเนี่ยถามว่าถ้าภาคกลางมีปัญหาฝนแล้ง ทำนาไม่ได้สัก2 ปีเนี่ยคนตราดเอาข้าวที่ไหนกิน เราขายข้าวดีๆไปแล้วไปซื้อข้าวที่ปนเปื้อนสารเคมีเยอะๆเนี่ยกลับมากินนะ ทุกวันเนี้ยนะเพราะนั้นตรงนี้อย่างที่ท่านผู้ว่ามาสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชอาหารนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเป็นเหมือนกับอะไร เป็นผู้ให้เนาะผู้ให้อาหารให้ชีวิตเนี่ย ซึ่งถ้าคนตราดเนี่ยจะหันกลับมาเป็นเจ้าของที่นาของตัวเองให้ได้นะครับทุกวันนี้เราเป็นลูกจ้างโรงสีนะทำนาอยู่ในที่นาตัวเราเองเพราะอะไรไหมครับ พอเวลาจะขายข้าวถามโรงสีว่าให้ผมตันเท่าไหร่แล้วเสร็จแล้วนี่ข้าวใคร ข้าวโรงสีหรือข้าวเรานะตอนนี้ผมได้สีนะท่านผู้ว่าผมสีเป็นข้าวกล้องแล้วก็ไปให้พรทิพย์ช่วยขาย ตอนนี้ได้เท่ากับตันหนึ่งมันสีเป็นข้าวกล้องมันได้700 กิโลขายกิโลละ35มันก็ 20,000 ฝาเนาะ 24,500
มากกว่าจำนำ
นายจุรีรัตน์กล่าวว่าข้าวนับเป็นอาหารหลักที่ชาวไทยบริโภคกันทุกวัน จากการคิดคร่าวๆ จังหวัดตราดมีประชากรประมาณ 200,000 คน แต่ละคนบริโภคข้าวเฉลี่ยคนละครึ่งกิโลกรัม คำนวณได้ว่าทั้งจังหวัดมีการบริโภคข้าวประมาณ 100,000 กิโลกรัมต่อวัน หรือประมาณ 100 ตันต่อวัน ซึ่งยังไม่รวมบุคคลที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ แต่ไม่มีชื่อตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์อีกกว่า 50,000 คน แต่หากมองพื้นที่ผลิตข้าวของจังหวัดตราดที่มีพื้นที่นาเพียง 20,000 กว่าไร่ ที่สามารถผลิตข้าวบริโภคในจังหวัดตราดได้เพียง 45 ตันเท่านั้น ซึ่งทุกวันนี้ทำให้ชาวตราดยังคงต้องนำข้าวมาจากจังหวัดอื่นของประเทศแต่ละวันจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ผลิตข้าวในจังหวัดแถบภาคกลางหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเป็นการสืบสานวิถีการทำนาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะลูกหลานชาวนา ควรหันมาสนใจและให้ความสำคัญต่ออาชีพชาวนา โดยเฉพาะการนำความรู้ที่เรียนมาปรับใช้เพื่อเพิ่มผลผลิต ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานอาชีพชาวนาให้คงอยู่ตลอดไปด้วย
แน่นอนอยู่แล้วครับคืออันเนี้ยผมตั้งใจไว้แล้วผมทำมา 6-7 ปีนะท่านผู้ว่าก็คือไปรณรงค์ให้ชาวนาไม่ขายที่นา นะเพราะว่าผมมองแล้วอนาคตเนี่ยอาหารเนี่ยคือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากอย่างผมเคยได้เข้าไปร่วมกับอันนี้นะไอ้คลังสมองแห่งชาติที่เชิญไปร่วมคิดเนาะ สรุปออกมาแล้วว่าอีกนี่ก็อีก8 ปีสิ คนจะไม่ปล้นวัตถุละ ไม่ปล้นทรัพย์สินเงินทองละปล้นอาหาร เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับว่าถ้าเราไม่รักษาผืนนาไว้แล้วก็เป็นผู้ผิด อาหารไว้สำหรับให้เรามีกินมี ไว้สำรองเนี่ย ซึ่งเราถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยเงินก็กินไม่ได้ใช่ไหม <laughs> แล้วจะทำยังไง
เกษตรจังหวัดตราดหันจัดงานระกำหวานที่ซุ้มบ้านท่าจอด มั่นใจส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดได้ นายมานะบุญระมีเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าการจัดงานระกำหวานปี 2556 ปีนี้ของจังหวัดตราดจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการจัดงาน โดยในปีนี้จะย้ายไปจัดงานที่ซุ้มสินค้าบริเวณบ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดทั้งนี้จะเป็นการจัดในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายน 2556 นี้ ซึ่งจะมีผลไม้และการออกบูธสินค้าต่างๆของเกษตรกร การประกวดพืชผลทางการเกษตรและการประกวดสินค้า โดยจะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมทำงานด้วย ซึ่งจะช่วยให้เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดได้ด้วย
ไม้ งานระกำหวานนะฮะของจังหวัดตราดปีนี้ในเบื้องต้นที่คณะทำงานได้หารือกันว่าเราจะจัดอยู่ในช่วงประมาณ 14 15 16 มิถุนายนนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ผลไม้พวกเงาะมังคุดเรานี่ถือว่าออกมามากที่สุด ก็ขอเชิญชวนนะฮะขอเชิญชวนพี่น้องชาวสวนผลไม้เราออกมา เอาสินค้าของเราของดีเอามาโชว์ให้มาขายให้นักท่องเที่ยวคนที่มีความสนใจอยากจะมาซื้อสินค้า ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นตลาดให้กับพี่น้องชาวสวนผลไม้ก็คือ เปลี่ยนสถานที่ไปจัดที่ท่าจอด เพราะว่าถือว่าเป็นประตูเมืองของจังหวัดตราดเราคนจะเข้ามาตราดเราข้ามแม่น้ำเวฬุมาก็จะเห็นงานผลไม้เราเลย แล้วก่อนจะออกจากพื้นที่ตราดเราไปก็ซื้อผลไม้ในงานของเราเป็นของฝากของ ที่จะไป แจกจ่ายกันนะฮะก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีครับก็ฝากครับ
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร เนื่องจากในระยะต่อไปนี้ ปริมาณฝนจะมีเพิ่มมากขึ้นสำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตทางผล ชาวสวนควรเก็บกวาดผลไม้ที่เน่าเสีย และร่วงหล่นไปกำจัด ไม่ควรกองไว้ในสวนเพราะจะเป็นแหล่งสะสมของโรคและศัตรูพืช ส่วนที่พื้นที่การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อไม่ให้น้ำขัง หรือมีฝนตกหนักเพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night